สาขาที่อาจารย์พูดถึงนะครับเป็นสาขาอะไรไปไม่ได้นะครับนั่นคือสาขาวิศวกรรมอุตสาหการนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับทีมของวิศวกรรมอุตสาหการนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันธนวัฒน์อัศวพิบูลนะคะเป็นหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
ครับแล้วก็
ครับผมเอกรัฐเอนดูล่านะครับเป็นนักศึกษาวิศวกรรมอุตสาหการปีห้าครับผม
ปีห้านะครับนะแล้วเครื่องกลก็ปีห้านะนี่ก็ปีห้านะครับยิ่งปีกล้าแก่งยิ่งประสบการณ์เยอะใช่ไหม <laughs> นะครับอยากให้อาจารย์ธนวัลช่วยเล่าเกี่ยวกับวิศวกรรมอุตสาหการนิดหนึ่งครับว่าเรียนอะไรบ้างคำว่าอุตสาหการนี่มันหมายถึงว่ายังไง
เริ่มต้นนะคะก็ต้องอธิบายก่อนว่าวิศวกรรมอุตสาหการนะคะณวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเฉพาะวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอย่างเดียวนะคะเราเกี่ยวข้องกับ การบริการอื่นๆด้วยนะคะแล้วว่าในปีนี้นะคะปีหลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะคะก็ได้มีการปรับหลักสูตรนะคะจากเดิมที่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน่วยกิตนะคะลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยกิต ก็ใช้หลักการของวิศวกรรมอุตสาหการนี่แหละค่ะที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
อี ซี อาร์ เอส E ก็คือ
อืม
eliminate แล้วก็มีการตัดทอนรายวิชาที่ไม่จำเป็นออกนะคะ ตัว C ก็คือมีการ combine เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอื่นๆนะคะมารวมนะคะรวมไปถึงการมีการ rearrange ก็คือมีการจัดลำดับหมวดหมู่ให้เป็นโมดูลต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องของการควบคุมคุณภาพนะคะเรื่องของการ เพิ่มผลิตภาพต่างๆนะคะและรวมไปถึงตัวสุดท้ายก็คือคำว่า simple เราทำให้มันง่ายเรียบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฟังดูแล้วเป็นเป็นสาขาที่มีผนวกเรื่องของการจัดการบริหารด้วยนะครับการจัดบริหารการจัดการพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะเราเชื่อมั่นเรื่องของการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักสูตรเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติจริงในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับตัวนักศึกษานะคะ ค่ะ
ครับวิศวกรรมอุตสาหการจบแล้วทำอะไรได้บ้างครับส่วนใหญ่ภาพที่คนมองเนี่ยคือคำว่าอุตสาหกรรมอุตสาหการเนี่ยจะนึกถึงโรงงานเป็นลำดับแรกเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเราทำอย่างอื่นได้บ้างไหมครับ
เอ่อจริงๆตอนนี้นะคะ วิศวกรที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอุตสาหการเราเนี่ยนะคะทำงานในภาคของบริการยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลนะคะ
อืม
ธนาคารนะคะแล้วก็โรงแรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานบริการสายการบินนี่เป็นต้นนะคะค่ะ
อืม อืมสายการบินก็ได้ด้วยครับ
ค่ะเพราะว่าเราทำเรื่องที่ที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงนะคะทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ต้นทุนลดลงนะคะประสิทธิภาพดีขึ้นในการทำงานต่างๆค่ะ
อืม อืมโอ้โหฟังดูแล้วนะครับเถ้าแก่ชอบเลยนะครับแบบนี้นะครับนะครับเหมาะกับธุรกิจโดยเฉพาะเลยกลับมาที่นักศึกษากันบ้างอ้าวปีห้าแล้วแสดงว่าต้องมีเรื่องเล่าให้ให้น้องๆฟังเยอะเลย ช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงว่าเรียนที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ๋อได้ครับ
นะครับ
คือถ้าให้เริ่มตั้งแต่แรกๆเลยก็คือตั้งแต่เข้ามาช่วงชั้นปีหนึ่งเนาะก็คือส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้จบสาย วิทย์คณิตมาโดยตรงครับผมแต่ว่าทางที่มหาลัยเนี่ยก็เปิดรับที่นักเรียนที่แบบว่าจบศิลป์คำนวณหรือว่าอาจจะเป็นจบชั้นที่เป็นแบบว่าเทียบเท่าม หกมาก็สามารถเข้าเรียนได้ครับเพราะว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีการปรับพื้นฐานให้หมดเลยครับคนที่ไม่เคยเรียนก็อาจจะแบบว่าได้มาเรียนใหม่เริ่มต้นใหม่ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องกลัวว่าคนอื่นจะไปไกลกว่าเราครับเพราะทุกคนต้องเริ่มต้นใหม่ทุกคนฮะก็มีการปรับพื้นฐานครับเข้ามาเรียนก็จะได้เรียนแคลคูลัสได้เรียนฟิสิกส์ได้เรียนเคมีกันทุกคนครับผมเท่ากันหมด แล้วก็ช่วงแรกๆก็อาจจะปรับตัวยากนิดนึงเพราะว่าเราไม่เคยผ่านอะไรพวกนี้มาฮะก็มีความพยายามกว่ามากกว่าคนอื่นนิดนึงที่ต้องทำความเข้าใจมากขึ้น แล้วพอเริ่มชั้นปีที่สองอะไรไปเรื่อยๆเงี้ยทางสาขาวิชาครับเขาก็จะเริ่มมีการจัดกิจกรรม ให้แบบว่ารุ่นพี่ที่เขาอยู่มาก่อนเนี่ยช่วยติวน้องๆอะไรแบบนี้ก็มีครับ
อืม
ก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่าช่วยให้อ่าเด็กๆในภาควิชาเนี่ยอยู่ร่วมกันมากขึ้นอยู่กลมเกลียวกันมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยฮะ ก็จะแบบว่าแบบว่าสักแบบว่าสองสามเดือนนี่อาจจะแบบว่ามารวมตัวกันครั้งหนึ่งแบบว่าประชุมว่าแบบเอ้ยมีใครเป็นยังไงบ้างการเรียนเรียนได้ไหมถ้าเรียนไม่ได้ก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่เขามาช่วยติวให้ก็มีครับช่วงก่อนสอบอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม อืม อืม
พอมาเริ่มเป็นแบบว่าขึ้นปีสองปีสามแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเข้าตัวที่เป็นวิชาหลักของภาคเรียนครับก็จะเป็น ไอ อี เอ็น อะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม
เราก็จะแบบว่าได้เรียนเนื้อหาของแบบว่าภาควิชาเราจริงๆมากขึ้น แล้วก็ได้เริ่มเป็นเปลี่ยนหน้าที่ครับจากคนที่ได้รับการ ติวเรียนเนี่ยเป็นคนที่ต้องไปติวน้องเรียนแทนก็จะแบบว่าเปลี่ยนบทบาทไปนิดหน่อยฮะ
อืม
ก็เราก็ยังคง มันแบบว่า scope ตรงนี้ให้มันเหมือนเดิมให้แบบว่าเป็นการสืบทอดกันไปเรื่อยๆแบบว่าเหมือนว่าเราได้รับการดูแลยังไงเราก็จะดูแลคนอื่นไปเรื่อยๆเพราะว่า อย่างที่อาจารย์บอกไว้ครับเราเชื่อมั่นที่จะทำงานเป็นทีมอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
พอเริ่มขึ้นปีสี่เราก็จะแบบว่าได้ มาจุด ถึงจุดที่แบบว่าเราต้องเตรียมตัวที่จะไปถึงโลกความจริงที่มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ต้องนำวิชาที่เราได้ร่ำเรียนมาเนี่ยมาจัดรวมกันว่าอ่าสรุปเราได้เรียนอะไรบ้างแล้วเราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างเราจะเอานำไปต่อยอดยังไงได้บ้างเอามาทำเป็นโครงการได้ไหมหรือว่าเราจะนำไปใช้ต่อยังไง
อืม อืม อืม
ประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหนะครับพูดมานี่ฟังดูอบอุ่นนะภาคนี้แล้วก็ นี่แน่นมากเลยเนี่ยสมกับเป็นปีห้าจริงๆนะนะโอ้โหพูดมาได้จ้อๆเลยนะครับสมแล้วนะครับเอ่ออาจารย์ครับอยากทราบว่าแล้ววิศวกรรมอุตสาหการมีบทบาทยังไงกับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับ
อ๋อณวันนี้นะคะก็ต้องยอมรับก่อนว่าเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเราในฐานะเป็นผู้ง่ายคือเป็นผู้ใช้
อืม
นะคะเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของ ความเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมการใช้ต่างๆนะคะรวมถึง
อืม
การนำศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นศาสตร์ทางด้านเครื่องกล
อืม
ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเราก็มีหน้าที่ที่เหมือนกับเป็นคนบริหารจัดการในส่วนต่างๆพวกนี้ค่ะ
อืม อืม อืมครับเป็นคนที่ นำศาสตร์พวกนี้ให้มา integrate มาบูรณาการร่วมกันนะครับให้มันทำงานได้นะครับขึ้นมานะครับก็เป็นวิศวะที่น่าสนใจมากนะครับวิศวะน่าสนใจมากใครพูดถึงอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็จะนึกถึงคำพูดเขาว่าอุตสาหการขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เสริมไปที่ศาสตร์อื่นต่อมานะครับแต่ว่าการที่จะให้อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์มันต้องรวบรวมกัน
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งหลายสาขาเข้าด้วยกันนะครับโดยมีสาขานี้เป็นสาขาเหมือนกับเป็นคนกลางใช่ไหมเป็นคนกลาง
ใช่ค่ะเป็นแกนค่ะ
เป็นแกนนะครับนะครับเพื่อให้ สี่จุดศูนย์ ตอบสนองสร้าง ธุรกิจขึ้นมาได้นะครับสร้างการผลิตมาได้ นะครับ ทีนี้เราจบแล้ว
ครับผม
จะทำงานอะไรเอ่ยเออเราแปลนไว้ว่าไง
อ่า ที่ดูไว้ก็อาจจะเป็นวิศวกรเกี่ยวกับอ่าตรวจสอบคุณภาพครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นวิศวกรที่อ่าควบคุมการผลิตอะไรประมาณนี้ครับ
ควบคุมการผลิตจับผิดเขาใช่ไหม
<laughs> แต่ไว้
<laughs> ไม่ไม่เชิงอย่างนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
ไม่เชิงอย่างนั้นนะครับนะมันเป็นการจับผิดที่ต้องต้องต้องทำนะใช่ไหมเพราะว่ามันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ครับ
เอ่อค่าใช้จ่ายเนาะนะครับโอเค
ใช่ฮะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำมากกว่า
สิ่งจำเป็นต้องทำนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ธนวัฒน์แล้วก็เอกรัตน์นะครับขอบคุณมาก
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลกับน้องๆนะครับ ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับสาขาถัดไปนะครับสาขาถัดไปจะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับปัญหาที่อยู่ในโลกในปัจจุบันเป็นปัญหาเรียกว่าติด top three ตลอดกาลนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าสาขานั้นเขาเกี่ยวข้องกับปัญหานี้ยังไงสักครู่เดียวครับ